ลูกบางคน เห็นพ่อแม่แก่มากแล้ว น้ำสักแก้ว ข้าวสักจานที่สรรหา กลับเสือกใสให้กินสิ้นศรัทธา เคยเห็นมามากมายหลากมี บ้างพ่อแม่แก่งกทนตกกระ นุ่งผ้าปะมากมายมีหลายสี ส่วนลูกนุ่งผ้าใหม่ ลวดลายดี เป็นแบบนี้มากหน้าใช่ว่ากัน บ้างพ่อแม่ป่วยหนักลูกผลักหนี ลืมหน้าที่ของลูกแล้วเชียวนั่น ยามลูกป่วยพ่อแม่สู้อุตส่าห์พยาบาล ยามพ่อแม่ป่วยบ้างกลับมาห่างไกล ลูกบางคนประพฤติตัวแสนชั่วช้า พ่อแม่นอนเศร้าอุราน้ำตาไหล คิดถึงลูกในอุทรให้ร้อนใจ กินทั้งเหล้าเล่นทั้งไพ่ได้สารพัน จะทิ้งขว้างหรือก็ลูกทำไม่ได้ รุนแรงไปก็ให้อายพวกชาวบ้าน <coughs> เลยทนกลืนกลืนน้ำตาอุลาราน ใจพ่อแม่นั้นเกือบ จะแยกแตกระทม เจริญสุขในธรรม <coughs> จงมีแด่ สาธุชนคนดีทั้งหลาย นะ วันนี้ทักทายเล็กๆน้อยๆพูดจาประสาพระครูปลัดมานพสมัยโต ตอนนี้ บันทึกวิดีโอที่ สำนักสงฆ์บ้านตะโก นะ ก็เห็นธรรมชาติ มันสวยงาม นะอาจจะไม่มีอะไรมากมาย ไม่มีนัยยะแอบแฝงนอกจากความรู้สึกสดชื่นเบิกบาน ของจิตใจ เจตนาก็เพื่อให้เกิดความ เบิกบานกับคนที่ได้เข้าชมเฉยๆนะอาจจะไม่ ไม่มีราคานะ แต่มันมีคุณค่า กับชีวิตหลายชีวิตด้วยกัน นะ ก็ว่ากันไปพูด เห็น ชนบทหายากปัจจุบันต้องการให้เห็นเฉยๆเอาละแค่นี้ทักทายกันพอหอมปากหอมคอ